สวัสดีค่ะ ใน Fun Fine Flow วันนี้นะคะ เราก็จะยืดเส้นยืดสาย warm up ร่างกายก่อนไปออกกำลังกาย ได้ยินเสียงปี่มวยแล้วน่าจะรู้ว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะคะ ยืนบน mat ให้มั่นคงด้วยท่าทาดาสนะ หายใจเข้าวาดมือประนมสูง หายใจออกพับลำตัว fold สามครั้งนะคะ หายใจเข้ายืนตัวตรงวาดมือประนมสูง หายใจออกพับลำตัววางมือข้างเท้า หายใจเข้ายืนตัวตรงวาดมือประนมเหนือศีรษะหายใจออกพับลำตัว หายใจเข้ายืนตัวตรงวาดมือประนมสูง คราวนี้หายใจออกเราจะนั่งไปบนแมทนะคะ นั่งทับส้นเท้า หายใจเข้าวาดมือขึ้นประนมเหนือศีรษะ หายใจออก Child Pose หายใจเข้าลุกขึ้นนั่งวาดมือประนมเหนือศีรษะ หายใจออก Child Pose ท่าเด็กค่ะ หายใจเข้าลุกขึ้นนั่งวาดมือประนมเหนือศีรษะ หายใจออกพับลำตัวลงในท่าเด็ก หายใจเข้าวาดมือประนมเหนือศีรษะหายใจออกดึงมือลงมาตรงกลางหน้าอก คุกเข่าขึ้นแล้วก้าวขาขวาไปข้างหน้าตั้งหัวเข่าขวา ผลักสะโพกไปข้างหน้าไกลๆ หายใจเข้าวาดมือประนมเหนือศีรษะ เอ็นลำตัวด้วยก็ได้ หายใจออกครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าขวาวาดมือประนมเหนือศีรษะตัวตรง หายใจออกดึงมือประนมตรงหน้าอก หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออกกางแขนเปิดหน้าอกมาด้านซ้ายมือ หายใจเข้าคืนตัวไปตรงกลางประนมมือกลางหน้าอก หายใจออก twist ไปด้านขวา เปิดหน้าอกไปด้านขวา หายใจเข้าประนมมือตรงกลางหน้าอก วาดมือเหนือศีรษะหายใจออก ครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าขวาวาดมือประนมเหนือศีรษะหายใจออกดึงมือตรงกลางหน้าอก หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออกเปิดลำตัวมาด้านซ้ายกางแขนด้วยนะคะ หายใจเข้าประนมมือกลางหน้าอกตรงกลาง หายใจออก twist ไปด้านขวา หายใจเข้าคลืนมาตรงกลาง แล้วก็วาดมือประนมสูง หายใจออก ครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าซ้าย คราวนี้เราจะหมุนไปด้านหน้าแมทหรือด้านหลังแมทอีกฝั่งหนึ่งตั้งหัวเข่าข้างซ้ายบ้างนะคะ หายใจเข้าวาดมือประนมสูง หายใจออกครึ่งหนุมาน ข้างซ้ายนะคะ หายใจเข้าตั้งหัวเข่าซ้ายวาดมือประนมสูง หายใจออกดึงมือตรงหน้าอก หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออกไพล่แขนซ้ายมาด้านหลังยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้าลึก หายใจออก เปิดลำตัวมาด้านขวา หายใจเข้าตรงกลางยกแขนสูง หายใจออก twist ไปด้านซ้าย หายใจเข้าวาดมือประนมสูงตรงกลาง หายใจออกครึ่งหนุมานขาซ้าย หายใจเข้าตั้งหัวเข่าซ้ายวาดมือประนมสูง หายใจออกดึงมือประนมตรงกลางหน้าอก หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออกไพร่มือขวาด้านหลังบ้าง ยกมือซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออก twist มาด้านขวา หายใจเข้า ขึ้นไปตรงกลาง มือซ้ายยกตลอดเวลา หายใจออก twist ไปด้านซ้ายบ้าง หายใจเข้า ตรงกลางวาดมือประนมสูง หายใจออกครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าซ้าย ประนมมือตรงหน้าอกแล้วสลับมาด้านหลังแมทบ้างนะคะ ตั้งหัวเข่าขวาบ้าง หายใจเข้าวาดมือประนมสูง หายใจออกครึ่งหนุมานหัวเข่าขวา อ่ะขาขวานะคะ หายใจเข้าตั้งหัวเข่าขวา ยกมือขึ้นประนมสูง หายใจออกดึงมือตรงกลางหน้าอก หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจออกกางแขนเป็นแคคตัสเลย หายใจเข้าเปิดหน้าอกเปิดหัวไหล่ขึ้นหาเพดาน หายใจออกบีบข้อศอกบีบแขนมาเจอกันข้างหน้า หายใจเข้าประนมมือ หายใจออกครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าขวาวาดมือประนมเหนือศีรษะ หายใจออกดึงมือกลางหน้าอก หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออกกางแขนแคคตัสค่ะ หายใจเข้าเปิดหน้าอกเปิดหัวไหล่หาเพดาน หายใจออกงุ้มหัวไหล่นะคะ เอาศอกเอาแขนมาชนกัน หายใจเข้าส่งมือขึ้นประนมเหนือศีรษะเลย หายใจออกครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าขวาประนมมือกลางหน้าอกคราวนี้ ไปข้างหลังแมทตั้งหัวเข่าซ้ายบ้างนะคะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นประนมเหนือศีรษะ หายใจออกครึ่งหนุมานขาซ้าย หายใจเข้าตั้งหัวเข่าซ้าย วาดมือประนมสูง หายใจออกดึงมือตรงกลางหน้าอก หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออก เปิดแขน twist มาด้านขวา เอามือขวาจับน่องขวา หายใจเข้าขึ้นไปตรงกลางวาดมือประนมสูง หายใจออกกางแขนเปิดลำตัวไปด้านซ้าย เอาศอกขวาฮุกหัวเข่าซ้าย twist บิดนะคะ หายใจเข้าคืนมาตรงกลางวาดมือประนมสูง หายใจออกครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าซ้ายวาดมือประนมสูง หายใจออกดึงมือไหว้ตรงกลาง หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออก twist มาด้านขวาเปิดกลางแขนเปิดหัวไหล่ หายใจเข้าคืนมาตรงกลาง วาดมือประนมสูง หายใจออก twist ไปด้านซ้ายบ้าง เอาศอกขวาฮุกเข่าซ้าย หายใจเข้าวาดมือประนมสูงตรงกลาง หายใจออกครึ่งหนุมาน หายใจเข้าตั้งหัวเข่าซ้ายขึ้นประนมมือตรงหน้าอก คราวนี้เราจะเข้าไปสู่ท่ายืนบ้างนะคะ หายใจเข้าวาดมือประนมสูง หายใจออกดึงมือประนมตรงกลางหน้าอกย่ำขาไปมาวอร์มขานิดนึง เอามือมากุมสะโพก หายใจเข้ายกหัวเข่าขวาขึ้น ตั้งฉาก หายใจออก หายใจเข้าลึกอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกเปิดหัวเข่าเปิดสะโพกไปด้านขวา หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออกส่งขาขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าวาดมือประนมสูง Crescent Lunge หายใจออกเอ็นลำตัวไปด้านหลังไกลๆ หายใจเข้าคืนมาตรงกลาง หายใจออก เตรียมยกขาซ้ายขึ้น เอ่อ ขาขวาขึ้นนะคะ เป็น Warrior สาม หายใจเข้าเอามือเอาเท้าขวาไปจับกัน หายใจออกดึงมือดึงเท้าขึ้นเพดาน มือซ้ายยื่นมาข้างหน้า ยิงธนู หายใจเข้าคืนวางขาขวาคู่ขาซ้าย เอามือกุมสะโพกนะคะ หายใจเข้ายกหัวเข่าซ้ายขึ้นบ้าง ตั้งฉาก หายใจออก หายใจเข้าลึกอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกเปิดสะโพกซ้ายเปิดหัวเข่าซ้ายไปด้านซ้าย หายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง หายใจออกส่งเท้าซ้ายไปข้างหลังบ้าง หายใจเข้ายกมือประนมสูง Crescent Lunge หรือ High Lunge หายใจออกเอ็นลำตัวไปข้างหลัง หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกวาดมือไปข้างหลังเตรียม ยกขึ้นมาเป็น Warrior สามนะคะ ยกขาซ้ายขึ้นมา หายใจเข้าเอามือซ้ายเท้าซ้ายจับกัน หายใจออกดึงมือดึงเท้าขึ้นไปหาเพดาน Dancer Pose หายใจเข้าคืน ไหว้ครูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไหว้สี่ทิศนิดนึง หันไปไหว้ทิศเฉียงนะคะ ทิศไหนก่อนก็ได้สี่ทิศนะคะ ไหว้รอบเวทีเลย ครูบาอยู่ทุกทิศทุกทางนะคะ แล้วก็ทิศที่สี่ แล้วหันมาไหว้ท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ Namaste แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ